จะโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา จะโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้าย จะอยากจะสุดยอหันหลัง
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเดิมเช่นเคย หลังจากเมื่อวานลงคลิปบวกบวกไปแล้วบวกยับเหมือนกัน
Motorcycle. Why motorcycle?
วันนี้
I want to
ก็อยากฟังเสียงกระดิ่งไพเราะ เหมือนกันนะจ๊ะวันนี้มาเริ่มห้อง
Ten seconds more, everybody. ค่ะ
จัดห้องนี้มานะ ผมเห็นแดงไหลๆดี ผมเห็นแดงมันไหลๆดี แดงเต็มอ่ะ เราก็ลงแต่แดงอ่ะดิ
For the roses.
เห็นนะ
Super six once again.
เราก็เล่นแต่แดงอะดิ
Oh my god, another card. twenty-six point five nine.
แดงออกเยอะมากคุณดู
Suway tak tak everybody. Damn. Super six everyone. Congratulations to all the lucky winners right now. Wow.
ขอดู ขอดูอีกตาหนึ่งนะ ผมคิดว่าน่าจะตัดนะ ตานี้
Baby, no super call.
ไหลอะไรแบบนี้เนี่ย เออ แดงขึ้นเต็มเลย มีงบมาห้าใบเทานะ ลืม บอก
Seconds more.
จะหวานเจี๊ยบไหมนะวันนี้
Wow, thank you P M two four. Thank you so much, stars. ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยหมีบาคาร่า V หนึ่ง ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Terima kasih.
อุ้ย แดงอีกแล้ว
Okay, good luck everybody.
โอ้โห
Oh,
น้ำเงินว่ะ ตัดว่ะ ตัดว่ะ คนดู
seven point six. Congratulations to all the lucky winners.
อือหือ ไม่อยากคิดภาพเลย
Time back to the player side. Back to Pagong Already got the pattern of the Place your bet.
จัดไป
Beautiful card, everybody.
มีเงินมาเยอะจัดไป ไม้ละพันไป
B.
เออ ไม้ละพันไป กันเสมอ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ Terima kasih Shashi. Good luck everyone this round.
จัดไป
Thank you P M two four for the stars นะคะ More
แดงเต็มกราฟ
Kala
เลือกห้องแบบแดงเต็มกราฟอะอยากลองเล่นดูนะครับทุกคน นี่ไง
Nice cards for the bank
นี่ไงห้าอย่าเข้านะ สวย ไม้แรก
ninety-seven point five.
ผมเห็นแดงมันเต็มกราฟอะผมยัง
Thank you,
ผมงงเลยอะเออ ผมก็จะเทไปแดงซะเยอะเลยนะครับวันนี้
Thank you three eight nine. ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวน้ำเงินก็อาจจะขึ้นแหละ
ขอบคุณนะคะที่รักขอบคุณนะคะ Mister Kai ขอบคุณนะคะ three eight nine
จัดไป กันเสมอไว้ทุกตา
ขอบคุณนะคะ R B M, thank you so much. More wins, more wins, everybody.
พี่ๆทุกคนว่าไง แดงขึ้นไหม อือหือห้องนี้เห็นแล้วอุ้ย
Waiting everyone.
อุ้ย
Oh,
อืมหน้าแปดเขาแต่เราเก้าเข้าละเออเก้าขี่ไปดิ
O M G, thank you ขอบคุณนะคะ Mister
อือหือเสียวสันหลังแวบสองไม้ติดแล้วคนดู เลือกห้องแบบนี้เออ เลือกห้องแบบเนี้ย อุ้ยตานี้กลัวตัดจัง แต่ไม่น่าตัดเนาะจัดไป สองไม้ติดไม้ละพันสองไม้ติดแล้ว อยากลองเล่นห้องแบบแดงจ๋าๆแดงไหลๆอ่ะเออน้ำเงินออกแค่สามตา โอ้ my god
Thank you so much P M. I love you.
วันนี้ผมตั้งเป้าไว้หมื่นนะอุ้ยหน้าสิบ โอเค
Picture, picture. We gonna play
โอเค แดงไหลๆคนดูเออห่วย มันจะถึงเป้าเราเร็วเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สามไม้ติดนะครับ ไม้ละพันนะเออคนดู ปังปะ
Waiting for a supercar.
ผมเห็นห้องนี้แล้วตามันลุกวาวอะดิ
Supercar, please. Supercar.
อือหือตานี้ ลองแข็งแข็งไป ไป player ไหม อ่ะมีเศษอยู่เนี่ยลองแข็งแข็งไป player หน่อย ไม่มั่นใจ มันมันจะไหลอะไรขนาดนั้นเนาะ
I love you all
เหลือจะเชื่อนะ
Yes, deserve.
มามา จัดมาอย่าให้เสีย อือหือหน้าหก วายมา ผีเข้าสวยเป็นไงผมตัดสวยไหมบวกครับ ตัดอย่างสวยบวกสี่ร้อยนะเมื่อกี้ เพราะเราลงไม้เบามากไม้ห้าร้อยอ่ะ เฮ้ย กี่ไม้ติดแล้วเนี่ย สี่ไม้เอ้ยสามไม้ติดนะ สามไม้ติดนะคนดู ตอนนี้ไม่มั่นใจนะกลัวคือกลัวน้ำเงินขึ้นสามแถวนะเออ เพราะแดงมันออกไปเยอะเดี๋ยว น้ำเงินอาจจะขึ้นก็ได้ตอนนี้น้ำเงินอาจจะขึ้นสามแถว จัดมา ถือว่าค่าเสียเวลาแล้วกัน เราเล่นเสมอไป น้ำเงินขึ้นไหม อู้ แดงเหรออู้ น้ำเงินไม่ขึ้นนะ น้ำเงินไม่ขึ้นนะ เอ้ยห้องนี้แม่งของจริงว่ะทุกคน
Wow. Place your order. Congratulations.
ตัดไหม
Player six seven three, I hope you win for the bankers.
ทุกคนว่าไงทุกคนว่าตัดไหม ห้าร้อยไปผมไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ ผมคิดว่าตัดนะ
We'll get a tag in this round, guys.
มันก็เวอร์เกิน แดงออกรัว
Thank you, P M.
ๆมา วุ้ยหน้าแปดผีเข้า สวย ผมมองว่าตัดนะ อ่า เรายังไม่เสียเลยนะคนดู เราจัดไป หนึ่งไม้ เสมอเสียแค่เสมอหนึ่งไม้นะ เออ
Place your bets. We got a new pattern, everyone. That was the
ไม่มีทางขึ้น น้ำเงินไม่มีทางขึ้น
Expect a new pattern, okay?
เออ มั่นใจก็ใส่ไม้ใหญ่ไป น้ำเงินไม่ขึ้นหรอก ตัดที่แดง หวานเจี๊ยบไหม มาดูทุกคนลุ้น
All the free hearts, everybody. Thank you so much.
มา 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 หวานเจี๊ยบไหม
Come on.
ขอลุ้นนี้นะ อู้หน้าเขา อุ้ย ห้าเข้าได้ไหม ห้าเข้าได้ไหม อืม เสมอล้นๆ บวกมาแปดร้อยนะ คนดู เราลงเสมอร้อยหนึ่งนะ ถือว่ายังไม่เสียครับ เออ ยังไม่เสียนะ ของจริงว่ะ วันนี้เสี่ยหมีบาคาร่านี่มันของจริง เออ เสมอตามสเต็ปเสี่ยหมีนะ ย้อนดูได้ทุกคลิปนะ เสมอตัดแน่นอน มาดูให้แม่นเปล่า เสมอตัดแน่นอน มา เล่นไพ่คู่ด้วย สี่สี่ไป แดงสี่สี่เท่านั้น โอ้ยหน้าแปดผีเข้าไหม อืม โอ้โห เขาแปดว่ะคนดู เราต้องสามเข้านะ โอ้โห แย่ ไม้มั่นใจ น้ำเงินขึ้นเฉย โอ้ ไม้มั่นใจน้ำเงินขึ้นเฉย เว้ย กำไรเราสี่พันแล้วเราใจเย็นๆดีกว่า เออ ใจเย็นๆดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนนะ อุ้ย ทำไมผมชอบแดงอะ ทำไมผมชอบแดงอะตาเนี้ย หรือน้ำเงินจะไหล ทุกคนว่าไง หรือน้ำเงินจะไหล มา ลุ้น ลุ้น เช่นเคย อุ้ย หน้าเจ็ด อุ้ย เจ็ดเท่า เจ็ดเท่า บวกแปดร้อย เออ โอ้โห เสมอมาแบบน้ำเงินเสมอมาสอง ไม่ตัดได้ไง ตามสเต็ปเสี่ยหมีเหมือนเดิม เมื่อกี้เราเสีย คิดว่าเขาจะตัด ไม่ตัดนะ มาดิ เสมอกล้าเสมอเบิ้ลไหมล่ะ กล้าเสมอเบิ้ลไหมล่ะ เออ กล้าเสมอเบิ้ลไหม มา แดงเท่านั้น ตัดแดงเท่านั้น
Come on,
ตัดแดงเท่านั้นห้าเข้าโอ้โห ห้าเข้า โอ้โห
Congratulations, everyone. I hope you win this round. Let us talk to the player
เฮ้ย น้ำเงินจะไหลเหรอ
Player win have
โอ้ เราย้ำไปที่แดงหลายตาไม่ออกเลยนะ ขอตัดหน่อยเถอะ มา เอาคืนหน่อยเถอะ ไม้ใหญ่ๆ ไม้ใหญ่ๆนะ มา ไม้ใหญ่ๆนะ โอ้โห กำไรเมื่อกี้ หายไปกับตา ลุ้นทุกคน จัดไป ไม้ใหญ่สุดแล้วไม้พันห้า อุ้ย เก้า ผีเข้า อือหือ ห้าเข้า อุ้ย อุ้ย โคตรลุ้น โคตรลุ้น เออ แปดเข้านะ ผมก็เชียร์ให้มันเสมอขึ้นไปอ่ะ เออ เอา เก้าพันละ เก้าพันละ เราตามหาอีกแค่หนึ่งพัน
Choose wisely, bet wisely.
อือหือ เฮ้ย ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่มั่นใจ ห้องนี้เสมอออกเท่าไหร่ ออกไปสามตานะ เสมอ ผมคิดนะว่าน่าจะไป player นั้น น่าจะตัดไปที่น้ำเงินนะครับ ตานี้ นั่นไง อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย แดงขึ้น เฮ้ย ผมว่าแดงขึ้นสามแถวแน่ปะ ผมว่าแดงขึ้นสามแถวแน่ปะ มาดิ แดงขึ้นสามแถวแน่นอนครับ มา มา แดงขึ้นสามแถวจัดไป ลุ้นครับทุกคน เป้าเราคือหนึ่งหมื่น ได้กำไรห้าพัน จะทำได้ไหม
Okay, more bets.
วันนี้มาแนวไม้ละพันนะ อุ้ยหน้าผีเข้า สวย แดงขึ้นสามแถวตามสเต็ป เออ ตามเป้ายัง ตามเป้ายัง อ่า แต่กำไรอยู่ผมเล่นได้นะ เออ ผมไม่ ผมอยากเล่นนะ ตานี้ ไม่มั่นใจว่า สามแถวคู่แล้วมันจะตัดลงไปน้ำเงินหรือเปล่า ชมกันเรา ตานี้ชมครับ ถ้าแดงไหลเราไปแดงเนาะ แดงต้องไหล ถ้าแดงไหลอ่ะ มา จัดมา อุ้ย แดง โอ้โห หน้าน้ำเงิน ผมว่าตัดน้ำเงินแน่นอน สวย ตัดน้ำเงินจริงๆนะ โอ้โห เข้านี้ผมมองว่า เข้านี้ผมมองว่า มีสิทธิ์ที่จะน้ำเงินขึ้นไหมนะ อ่ะ ไม่มั่นใจครับ ไม่มั่นใจแต่ลงไม้หนักไว้ก่อน เออ มา หากำไรเพื่อไปต่อเว้ย ทุกคน ลุ้นครับ มามะ มามะ อุ้ย หน้าหนึ่งอย่างนี้ ผีเข้าเหรอ ผีเข้านะ โอ้โห เขาเจ็ดเลยว่ะ สามเข้าเสมอ เรียบร้อย เอ้ย น้ำเงินมาเว้ย น้ำเงินมาเว้ย น้ำเงินมานะ น้ำเงินมา คิดว่าอาจจะเสมอด้วยตานี้ มา น้ำเงินขึ้นสามแถวไปแล้วก็ตัด น้ำเงินขึ้นขึ้นสามแถวนะ แล้วก็ตัด ชิวๆ หวานเจี๊ยบมูเยลอุ้ยหนึ่ง เก้าอย่าเข้านะ สวยเก้าหลัง สวย เฮ้ย ไม่หลังครับ ป๊อกเก้าด้วยครับ น้ำเงินขึ้นนะ สวยมาก เขาบอกสวยมาก โอ้ย ไม่ไหลหรอก ตัดนะ ต้องตัดนะ มั่นใจนะ มา มั่นใจนะ ตัดนะ ขึ้นสามแถวตัด ตัดไปแดง แล้วก็ตัดไปน้ำเงิน เพราะน้ำเงินน่าจะมาแล้ว มาทุกคนลุ้น ขอบอดบอดเลย อืม อือหือ ไม่จบไม่สิ้น โอ้ น้ำเงินไหลเหรอ เฮ้ย ผมตามน้ำเงินดีกว่า น้ำเงินน่าจะขึ้นนะ มา น้ำเงินน่าจะขึ้นนะ มา โอ้โห เสียกำไร กำไรเราอยู่สอง เหลือสองพันครับ มาดูน้ำเงินจะขึ้นไหม ขึ้นเพื่อไปต่อนะ ผมยังตามยอดอยู่นะ ผมเล่นไม่เลิกไง คุณดู <laughs> พอได้หมื่นแล้วไม่เลิกไง ใจมันอยากเล่นต่ออะ ไปต่อครับ อุ้ยหน้า หน้าเราสวยอยู่ครับ เข้าผี สวย สวยสวย มาตา player ไหลแล้ว เออ ตา player ไหลแล้วเว้ย
Thank you, five seven three six five.
มาทุกคนตอนนี้วัดวัดไป
I best. You should
ว่าจะได้ไหมหมื่นนึงอ่ะ ตามยอดอ่ะ
Xiao Xiao.
คิดว่าไง
Spring. Thank you for ice cream, Xiao Xiao.
คิดว่าสุดป้ายไหม เออไปให้สุดครับ
Back na tayo
ตัดก็ตัดไปให้สุด
twenty K.
<laughs>
Last five seconds of this round. No more bets. Fighting.
ไปให้สุดไปให้สุด อุ้ย เก้าเข้าเก้าเข้าแปดเข้าป๊อกแปด
Again, baby.
ปิดจ็อบ อันนี้เขาเรียกว่าปิดจ็อบแบบสวยๆคมๆนะ ตามเป้านะทุกคนหมื่นหนึ่งนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยหมีบาคาร่า V หนึ่ง ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันนานๆนะ ผมมีคลิปลงให้ดู
Better please.
ให้มันให้ลุ้นช่วยกันทุกๆวันนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ